ที่บ้านหน้าถ้ำสุขภาพดีเริ่มต้นจากสิ่งเล็กๆอย่างการเลือกกินให้เป็นและอ่านฉลากก่อนซื้อทุกครั้ง
รพสตนะคะเป็นหนึ่งในเครือข่ายของ บวรรค่ะซึ่งรพสตของเรานะคะได้ปฏิบัติงานร่วมกับศูนย์คนไทยแบบบูรณาการนะคะโดยจะเริ่มตั้งแต่การให้ความรู้ในชุมชนในเรื่องของการอ่านฉลากยาในเรื่องของอาหารทางเลือกเพื่อสุขภาพค่ะโดยเราจะเน้นในกลุ่มเสี่ยงโรคเรื้อรังนะคะความดันเบาหวานคนไข้เบาหวานความดันในคลินิกลดยาเบาหวานความดันและในกลุ่มของผู้สูงอายุติดบ้านติดเตียงที่เราจะเน้นในเรื่องของการลงเยี่ยมบ้านเพื่อไปประเมินเรื่องการกินยาให้ความรู้เรื่องยาที่อันตรายพวกยาชุดยาสเตียรอยด์และยาเอนเซดต่างๆค่ะนอกจากนี้ก็ยังรวมในกลุ่มของโรงเรียนเราเป็นทีมนำโรงเรียนอย.น้อยร่วมกับโรงเรียนค่ะในการสอนเด็กในโรงเรียนค่ะ
ศาสนสถานเป็นศูนย์รวมจิตใจและยังเป็นสถานที่สำคัญในการเผยแพร่ความรู้
ขอเจริญพรญาติโยมครับวันนี้ก็มารายการของศูนย์อนามัยเพื่อรักษาสุขภาพเรื่องการรับประทานอาหารยังไงให้ดีกับสุขภาพว่าเวลาไปซื้อจับจ่ายอาหารอะไรก็ต้องดูฉลากว่ามีน้ำตาลเท่าไหร่มีโซเดียมเท่าไหร่ก็ต้องดูฉลากอย่างที่วัดก็เหมือนกันโยมก็มาวัดก็ได้บอกโยมก็เหมือนกันว่าอย่าให้หวานจัดหรือว่าอย่าให้เค็มจัดแบบนี้เพื่ออย่าให้มีความดันสูงอย่าให้มีเบาหวานอะไรแบบนี้เนี่ยก็ได้รับความรู้จากพนักงานจากศูนย์อนามัยนั่นแหละพอจะมันเป็นผลดีกับเรา
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิตะอาลาวะบะเราะกาตุฮ์ผมอยากจะบอกกับพี่น้องทุกคนไม่ว่าชายทั้งหญิงให้ระวังการรับประทานอาหารหน่อยส่วนมากเดี๋ยวนี้คนไปซื้อของในตลาดไม่ค่อยจะเลือกเท่าไหร่บางทีลูกชิ้นก็มีสารที่ไม่ดีมันก่อให้เกิดมะเร็งบ้างความดันบ้างถ้ากินบ่อยๆพวกยำพวกอะไรพวกผงชูรสตามตลาดนี้ส่วนมากจะใส่อ่านฉลากก็สำคัญเหมือนกันบางทีก็มีของปลอมมั่งต้องดูให้ดีด้วยพวกขนมพวกอะไรนี่
เป็นครูสอนศึกษาและพละศึกษาอยู่แล้ว สอนให้เด็กได้รู้เกี่ยวกับวิธีในการซื้อขนม ดูฉลาก ดูวันหมดอายุคุณภาพของขนมว่าขนมพวกนี้รับประทานได้ไหม มีคุณภาพหรือเปล่า
รพสตของเรานะคะเราจะมีการรณรงค์ตั้งแต่เด็กๆนะคะเราจะมีโครงการอย.น้อยค่ะจะมีเจ้าหน้าที่ร่วมกับอสมค่ะลงไปสอนแนะนำเด็กๆนะคะให้ความรู้นะคะเกี่ยวกับการเลือกซื้ออาหารนะคะเราต้องเริ่มตั้งแต่วัยเด็กนะคะการจะเลือกซื้ออาหารเด็กๆชอบซื้อน้ำหวานนะคะเราต้องแนะนำว่าเราซื้อที่ปริมาณน้ำตาลน้อยๆนะคะคิดถึงคุณประโยชน์ของร่างกายนะคะ
ส่วนมากถ้าพี่จะซื้อมาก็จะดูวันผลิตวันหมดอายุนะคะ แล้วก็อย.มีมาตรฐานไหมหรืออะไรแบบนี้
อย อ่า
แล้วก็พวกเครื่องดื่มนี่ก็จะเป็นพวกเครื่องดื่มทางเลือกสุขภาพนะคะ
อ่า
ที่น้องแนะนำมานะคะ พี่ก็ดูอยู่
ค่ะ
แล้วก็พวกยาก็จะเป็นแค่ยาสามัญประจำบ้านอะไรแบบนี้จะใช้ตัวนั้นมากกว่าในการเลือกซื้อมาค่ะในเขาขาย
อ่า อ่าดีค่ะดีค่ะ
จ้ะ
สุขภาพดีของคนหน้าถ้ำเริ่มจากพลังเล็กๆที่เราร่วมกันสร้างอ่านฉลากทุกครั้งเลือกกินอย่างรู้เท่าทันเพื่อชีวิตที่แข็งแรงห่างไกลโรค เอ็น ซี ดี
บ้านหน้าถ้ำอ่านฉลากได้ห่างไกล เอ็น ซี ดี